สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะพามาอัปเดตหรือว่าส่องชมบอนสีนะคะ ที่ หนูปลูกแล้วก็หนูแบ่งไว้นะคะ ที่ยังพอมีจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวตัวแรกหนูจะพาไปดู กวนอูก่อนนะคะ นี่ค่ะกวนอูของหนูที่หนูปลูกไว้ที่แบ่งไว้ตอนนั้น ก็คือสวยมากแข็งแรงมากแล้วนะคะ กวนอู แข็งแรงเลยนี่ ใบแตกใหม่กำลังสวยเลย เอ่อ แล้วก็จะพามาดู นี่ค่ะ คุณนายทอแสง นี่ค่ะ คุณนายทอแสงฟอร์มโตโตต้นนี้ให้หน่อแล้วนะคะ ให้หน่อแล้วหนึ่งหน่อ อืม นี่ค่ะ ให้หน่อแล้วหนึ่งหน่อสวยมากเลยค่ะนี่ แข็งแรงมาก นี่ใบใหม่เขาจะสดแบบนี้เลยนะคะ นี่หลอดใหม่เขาค่ะนี่ ต้นนี้เอ่อยังไม่มีแบ่งนะคะ แต่ว่าก็เหลือก็หนูก็ชำไว้อยู่หนึ่งกระถางนะคะ แบ่งหน่อไว้หนึ่งกระถาง แต่เดี๋ยวจะ มาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ว่าถ้าพร้อมแบ่งแล้ว เอ่อ แล้วก็จะพามาดู เอ่อ ทัศยุนะคะ ทัศยุบอนตับศิวาราตีค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ จะได้เห็นชัดๆ นี่ค่ะ ทัศยุ ทัศยุ อันนี้เหมือนเขาจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าคะเนี่ย น่าจะเป็นเชื้อราเนาะ เพราะว่าฝนตกกระหน่ำบ่อยมาก แล้วก็หนูเลี้ยงไว้นอกตู้ค่ะดู นี่ เชื้อราแน่ๆเลย แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้ามีเชื้อราแบบนี้ เพราะว่าหนูยังไม่ได้ใส่ สตาร์เกิลจีหรือว่า ฟูรดานนะคะ ที่บ้านก็จะใช้ฟูรดานสตาร์เกิลจี ตอนนั้นหนูปลูกยังไม่แตกเยอะขนาดนี้เลยนะคะนี่ ตอนนั้นปลูกที่จำได้ไหมคะคลิปนั้นที่หนูปลูกประมาณไม่ น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งคะเนี่ยต้นนี้น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้ว ตอนนั้นยังไม่แตกเยอะขนาดนี้เลยค่ะ ดูค่ะลูกเขา เยอะมากนี่ เยอะมาก แตกหน่อแตกกอเยอะมาก อันนี้ใบใหม่ค่ะ แทงหลอดดีมากเลย เดี๋ยวหนูจะแบ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปแบ่งแล้วก็คลิปปลูกนะคะ ว่าปลูกยังไง ใช้วัสดุยังไงในการปลูกนะคะ นี่ ทัศยุเป็นบอน เป็นบอนเก่านะคะ ตับศิวาราตีค่ะ เอ่อ หนูที่แรกหนูคิดว่าเป็นเจ้าหญิงนะคะเนี่ย หนูก็แบบสับสนเนาะ แต่ว่ามีผู้รู้ท่านหนึ่งเขามาพิมพ์มาบอกว่าเป็นทัศยุอะค่ะ อืม สวยมากเลย เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะคะ หนูก็ปลูกแบบบ้านๆของหนูเลยค่ะนี่ ปลูกแบบบ้านๆเลย แล้วก็จะพามาดูชายชนค่ะ ชายชน ชายชนแผง ชายชนแผงหนูรู้สึกว่าหนูจะปลูกไม่สวยเท่าไหร่อะค่ะ เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่ ให้เขาสวยๆ แล้วก็จะพามาดู เอ่อ พามาดูอะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พามาดูนี่ค่ะ นี่เลย นี่เลย อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นยักษ์รณพักษ์ค่ะ ต้นนี้ ดูค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาดูความแตกต่างระหว่างยักษ์รณพักษ์แล้วก็สุโขทัยนะคะ ยักษ์รณพักษ์ก้านใบเขาจะสี สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลอม อมดำนิดนึงนะคะ จะว่าสีก้านบัวก็ไม่ใช่ นี่ค่ะ ใต้ใบเขา ใต้ใบสวยมาก มีหูนะคะ ใบใหม่แตกมาก็มีหูเลยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ ใบใหม่แตกมาก็มีหูเลย ต้นนี้หนูไม่ได้ปล่อยนะคะ แต่หนูจะ หนูมีปล่อยอยู่หนึ่งต้น เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งต้นสิ มีปล่อยอยู่หลายกระถางเลย นี่กระถางนี้ค่ะ ปล่อย กระถางนี้สองต้นค่ะ ดูค่ะใบเขา เรียวยาวเลยนี่ กระถางนี้ปล่อยที่สองร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะนี่ อ่า ยักษ์รณพักษ์นะคะ ยักษ์รณพักษ์ แล้วก็ กระถางนี้ ไม่แน่ใจว่าสอง สอง น่าจะสองต้นมั้งคะนี่ สองร้อยเก้าสิบเหมือนกันค่ะ สองร้อยเก้าสิบรวมส่งเหมือนกัน ส่วนต้นนี้เป็นต้นใหญ่แล้วนะคะนี่ ใหญ่แล้ว มันก็สองร้อยเก้าสิบรวมส่งเหมือนกันค่ะ มีหูใต้ใบเหมือนกัน มีหูใต้ใบแต่ว่าเป็นต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ต้นใหญ่ค่ะนี่ สองร้อยเก้าสิบรวมส่งเหมือนกัน จะมีแบ่งที่สองร้อยเก้าสิบกระถางหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบกระถางสอง สองร้อยเก้าสิบกระถางสาม แล้วก็สองร้อยเก้าสิบกระถางสี่นะคะ แล้วก็แบ่งอีก อ่า มีแบ่งอีกก็คือนี่ค่ะ นี่ค่ะ บอนนี่หนูรับมาในนามหยาดเพชรนะคะ หยาดเพชร หยาดเพชรต้นนี้หนูแบ่งสองร้อย ส่งแบบกระถางมันต้องหนักแน่ๆเลยอะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบรวมส่งหยาดเพชร สวยมากนะคะ ดูใบเขาสีชมพู มีป้ายสีชมพูอ่อนและเลือ ตรงนี้ก็เป็นชมพูค่ะ นี่ใต้ใบเขาสวยมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะพามาดู นี่ค่ะบอน อันนี้หนูก็เลี้ยงไว้นอกตู้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดี อันนี้จะเป็นสีพนมรุ้งนะคะ สีพนมรุ้ง อันนี้จะเป็นหลวงราช แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดี แล้วก็พระนครค่ะ พระนคร ค่ะ หนูก็เลี้ยงแบบบ้านๆเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก เลี้ยงใส่ปุ๋ยธรรมดาธรรมดาแบบที่เราใส่กันเลย เดี๋ยวเรามา อ่า คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหนู หนูจะมาพาปลูก เดี๋ยวหนูจะพาแยกต้นนี้ นี่ แยกทัศยุนะคะ เราจะแยกปลูกกัน อ่า ใบเขาเป็นอะไรเนี่ย หรือมันจะถูกแมลงกินหรือเปล่าคะเนี่ย เนี่ยน่าจะโดนแมลงกินเนาะ โอ้ย อะไรกินเนี่ย ตายแล้วตัวอะไรกิน โอ้ย นี่ไงคะ นี่ไงคะ ต้องระวังเลยนะคะนี่ นี่ เห็นไหมคะนี่ นี่ ต้องระวังให้ดีเลยนะคะ เดี๋ยว เช็คให้ดีนะคะ เพราะว่าเขามีบางวันเขาจะมีพวกแมลงมาวางไข่ไว้แล้วเขาก็จะกินนะคะ อย่างเช่นใบนี้หนูเห็นช้าไปหน่อยมันก็จะกินเยอะหน่อยนี่ นี่ค่ะ กินไปเลยนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก คอมเมนต์ ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็หนูจะทำคลิปดีๆให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ